ตำขนมจีนค่ะเพื่อนๆ ตำขนมจีนตำขนมจีน ใส่ลงไปเลย เพื่อนๆจ๋าใส่ลงไปเลย พอไหมเท่านี้พอไหม มีใครจะกินกับแม่บ้างเนาะ เท่านี้พอไหม เดี๋ยววันเดอร์เพื่อนๆว่าใส่ไปซ้ำนี้ค่ะ แล้วก็โคเล่โคเล่ค่ะ โคเล่โคเล่เพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวเส้นมันจะ เราไม่ต้องตำ นี้เดี๋ยวเส้นมันจะนี่ เดี๋ยวชิมดูก่อน ชิมดูก่อนนะคะเพื่อนๆ อืม อืมน่ากินจังเลยดูค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวกันเด้อซิมกันเด้อจ้า ซิมก่อนซิมก่อน ซิมก่อนเพื่อนๆจ้า มันก็หนามันก็หนา อืม อร่อย จัดแล้วสุดยอดแล้ว เทป่ะเนี่ย อืมมีผักเคียงบ่ เท เทให้เพื่อนเห็นเลยแบบนี้เลย แบบนี้เลยเพื่อนๆจ๋าอือหือ เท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  โคกมันก็ใหญ่ๆเลยจ้ะ เทแบบนี้ล่ะ โคกใหญ่ๆหนักหนัก สุดยอดเพื่อนๆจ๋ามาดูกันเลย อืม เบิงจ้าเบิง ตาแซ่บบ่จ้าเพื่อนๆแซ่บบ่ค่ะแซ่บบ่ น่ากินไหมจ้ามีผักเคียงด้วยนะคะ มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆจ้ามากินน้ำกันจ้า แปลทั้งไทยแปลทั้งอีสานแปลทั้ง บ้านเฮา คนบ้านๆน่ากินแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้า ขอตัวไปกินก่อนเด้อเพื่อนๆจ้า เฮ้ยหอมมากค่ะ